มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภรรยาสละไตหนึ่งข้างให้สามีต่อลมหายใจอยู่ข้างกันต่อไป สละไตหนึ่งข้างให้กับสามีค่ะ กลายเป็นคลิปที่มีชาวเน็ตแชร์ต่อในโลกออนไลน์จนโด่งดังข้ามประเทศกับคลิปของผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งนะคะ ที่ได้ออกมาเผย นาทีสุดประทับใจของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นชาวอินโดนีเซียกับความรักสุดยิ่งใหญ่ของทั้งคู่ ที่ได้มอบให้กันนะคะ โดยฝ่ายภรรยานั้นประกาศมอบไตให้กับสามีเอาไว้ผ่าตัดปลูกถ่ายต่อชีวิตสามี น้ำตาจึงท่วมโลกโซเชียลค่ะ ทางด้านเจ้าของคลิปเผยว่าป้าของเธอเป็นผู้ยินยอม เสียสละไตข้างหนึ่งของเธอเพื่อนำไปปลูกถ่ายให้กับสามีของตนเอง ก่อนที่คลิปจะตัดไปเป็นภาพของทั้งสอง นอนพักฟื้นอยู่บนเตียง ชี้ชัดว่าการผ่าตัดผ่านพ้นไปอย่างราบรื่นค่ะ โดยคลิปแห่งความประทับใจที่เรียกน้ำตาจากชาวเน็ตได้อย่างมหาศาล เมื่อได้เข้ามาชมความรักอันยิ่งใหญ่ของทั้งคู่ รวมถึงนำคลิปนี้มาเป็นคำถามถึงตัวเองถึงเรื่องความรัก ตามที่แคปชั่นกล่าวเอาไว้แปลเป็นภาษาไทยนะคะว่า คุณรักคู่ชีวิตของตนเองมากขนาดไหน แต่กับป้าของฉันเธอสามารถสละไตข้างหนึ่ง ให้โดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ